สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะ เช้านี้ก็ที่น้ำฝนลงคลิปไปที่สร้างบ้านพี่ชัยนะคะ เมื่อวานเนาะ ซึ่งหลายคนก็ถามว่าบ้านพี่ชัยเนี่ยสร้างงบเท่าไหร่นะคะเนาะ ก็คือน้ำฝนจะบอกว่างบไม่เกิน 50,000 นะคะเนาะ ที่จะสร้างตัวนี้สามห้องนอนนะคะ เพราะว่าไม่สร้างก็คือไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเราไม่มีที่จะนอนแล้ว น้ำฝนเก็บเงินมาตั้งแต่ อุ้ย หลายปีแล้วนะคะ เก็บไว้สะสมไว้ทีละนิดทีละนิดค่ะ ก็เลยต้องสร้างให้เขาเลยนะคะ อันนี้ก็ไปเคลียร์บิลมานะคะเนาะ ยังไม่เสร็จก็ยังเหลืออีกนิดๆ ที่ตั้งไว้ก็คือไม่เกิน 50,000 นะคะเนาะ ที่จะสร้างเนี่ย เสร็จแล้วหลายคนก็บอกว่าแฟนน้ำฝนคนไหน น้ำฝนยังไม่มีแฟนนะคะทุกคน ยังโสดอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปชมวันนี้เขาทำอะไรกันอีก ดีใจ ดีใจเห็นรอยยิ้มพี่ชัยแล้วก็หายนี่เลยอะ หายเหนื่อย
หายเครียด
เออ หายเครียดนี่ เออ ใช่ เราไม่เหนื่อยเพราะเราไม่ได้ทำนี่ หายเครียดไม่งั้นน้ำตาจะไหลอะ
ใช่ค่ะ
มือชาออกไปหมดละ อันนี้ก็ทำเองนะคะเนาะ ไม่มีเครื่องโม่อะไร จะทำเอง ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เดี๋ยวก็เสร็จ สุดยอด ไปดูบ้านเขาวันนี้ ตัวนี้เขาเทคาน น่าจะเสร็จแล้วนะคะ เทคานเสร็จแล้วค่ะ นี่เจ้าของบ้าน
เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ย พี่ชัยก็คือตั้งใจไว้มาตั้งแต่หลายปีแล้วนะคะ สร้างไม่ได้ค่ะ น้องฝนก็พยายามเก็บเงินมาหลายปีเลยนะคะเนาะ กว่าจะสร้างบ้านหลังนี้ได้ให้กับพี่ชัยนะคะ พี่ชัยตอนนั้นค่ะ ไปทำงานก่อสร้างแล้วก็เขาไม่ให้เงินพี่ชัยอย่างเนี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้นะคะ พอน้องฝนมีเงินเก็บหน่อยก็เลยคุยกัน อันไหนที่เราทำได้เราก็จะช่วยๆกันทำอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ พรุ่งนี้เราก็อาจจะไม่ได้จ้างช่างแล้ว เพราะว่าเงินเราไม่พอนะคะ เราก็ต้องทำกันเองนะคะ
ตอนนี้ก็ให้ชมบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะเนาะ ก็หลายคนก็ถามว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะเนาะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ก็จะตั้งงบไว้เท่านี้นะคะ ถ้าไม่พอก็คือหาใส่ฝ้าใส่อะไรเอานะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย